เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ เงิน เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ คือการเอาฐานเงินสมทบนะครับ มาบวกกัน หกสิบ เดือน แล้วก็หารด้วย หกสิบ ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้าย เดี๋ยวไปคำนวณกันครับว่าจะได้รับบำนาญต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ เมื่อส่งมาจำนวนปีตามตัวอย่าง
เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยมีการเก็บเงินสมทบนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง หรือช่วงต้นปี สี่สอง ก็ได้นะครับก่อนหน้านั้นทางสำนักงานประกันสังคมเองยังไม่ได้มีการเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพจึงต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปคือนับตั้งแต่ ต้นปี สี่สอง นั่นแหละนะครับเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับคิดณปัจจุบันว่าประกันสังคมมีการเก็บสะสมมาแล้วกี่ปีเราก็ตั้งเลยนะครับ สองห้าหกแปด ลบ สองห้าสี่สอง เท่ากับณปัจจุบันคือ ยี่สิบหก ปีนั่นเองนะครับ
เราจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ซึ่งจะได้รับบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม เพราะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับ หกพันเก้าสิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิตส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับ สี่พัน สองร้อยหกสิบสาม บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต สุดท้ายนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สิบห้า ปีเป๊ะเลยก็เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เท่ากับ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนะครับ ตารางนี้จะเห็นว่านะครับยิ่งคุณส่งจำนวนปีนะครับที่มากขึ้นก็จะได้รับบำนาญที่มากขึ้นตามด้วยเช่นกัน แต่แต่นอกจากจำนวนปีแล้วนะครับ ฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับ โดยฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพราะนั้นใครทำงานนะครับได้เงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็ใช้ฐานตัวนั้นนั่นแหละนะครับ แต่ก็ต้องดูว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยมาบวกกันแล้วได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือเปล่านะครับ มาบวกกันแล้วหาร หกสิบ เนี่ยได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือเปล่านะครับ เพราะนั้นช่วง ห้า ปีสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ตนสิ้นสุดลงนะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเรา ได้ฐานเงินสมทบที่สูงขึ้น ก็จะส่งผลให้เงินบำนาญที่จะได้รับนะครับในการส่งประกันสังคม ในตอนอายุ ห้าสิบห้า ปีได้เยอะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ก่อนจากกันนะครับ Around Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หนึ่ง นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ สาม นะมาทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับ ระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว อีกเรื่องสำคัญนะครับ ห้า สิ่งที่ธนาคารตัวจริงจะไม่ขอให้คุณทำ หนึ่ง ถามข้อมูลลับที่ใช้ในการทำธุรกรรมคุณ ขอให้ส่งข้อมูลส่วนตัวหรือข้อมูลทางการเงินไปให้นะครับ ให้กรอกแบบฟอร์ม online banking ในในลิงก์ที่ส่งมาให้ ซึ่งเป็นลิงก์แปลกปลอมนะครับ สี่ นะครับ ขอให้ลองทดสอบนะครับ ธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ให้ทดสอบโอนเงินอะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็เสนอให้ใช้แอปที่ไม่ใช่มาจาก Official App นะครับของธนาคารระมัดระวังด้วยมิจฉาชีพนะครับ มาในรูปแบบต่างๆ หากไม่ทันระวังเงินของคุณอาจจะตกเป็นของมิจฉาชีพได้ระมัดระวังด้วยนะครับ